กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุกูสุคนมาพ้อกันอีกแล้วกับซ่องแม่บุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะมาพ้อกันกับซ่องใหม่แหละมาพ้อกันตอนนี้กับพี่ทางสร้างเพิ่นกำลังสิพากันพูดแหละ ฝั่งลักหัวพี่น้องเอ้ยหลังจากเทคานเทหยังแล้วเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ไว้เนื้อเสือใจสบุญมอบ งานการให้ทำเนาะหรือว่าภารกิจ ให้ทำพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทางผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ไว้วางใจสบุญ ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขวัดสุขุสุขนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ้าเด้อไว้อีหลีรอทางสร้างเฮาเฮ็ดนี่ อืม เบิ่งไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นก่อน อ่ะ โอเคนะพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเด้อที่ เมตตาสงสารทั้งน้องเมน้องไม้แล้วก็ขอบบุญขอบคุณที่เพิ่นไว้วางใจให้เป็นสะพานบุญให้ทุกคู่ทุกคน ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะให้อยู่เย็นเป็นสุข อ้าเด้อพี่ ขุดแล้วขุดเตรียมเรียบร้อยบาดนี้พี่นะ เตรียมขุดคุม เรียบร้อยหมดแล้ว อืม โอ้ยก้นหากไม่โยงบ่ <laughs> เด้อพี่ เฮ้ มีแต่หากไม่โยงเนาะ หากเงินหากคำเพิ่นว่า อ่ะอืม มีแต่หากไม่โยงอีหล่ะเอ้ยมา โดยพากันมาขุดเอาหากไม้ไปขายเด้อ <laughs> เออ โดยสำบายดีเห็นว่าเพิ่นขุดหากไม้โยงไปขายเจ้าบ่อยากได้บ่ไปขาย <laughs> โอ้มึงดูสร้างเฮ็ดนี่ มาเด้อเพิ่นฟังให้แล้วสิไปหาไม้สังไผใช้มาตอกใส่บาดนี่ ฮะมีบ่น้ำเฮือนค่ะ มีบ่
ภายในเรือนน่ะ
มีบ่ ฮะ
มีอยู่เหลืออยู่ครึ่ง
<laughs> เหลือจำเหลืออันเดียว
พ่อเฒ่าเฮ็ดอันนั้นเด้
โอ้ ไม้สังไผมาเฮ็ดละหัวได้มาเฮ็ดห้าหัวได้สิ
ไม้น้อยๆนี่แหละ
โอ้ยมันก็เฮ็ดบ่ได้แล้วได้หลายซ้ำผู้
เอาบ่
เฮ็ดละหัว
เพราะ
ตอกห้าหัว
เพราะว่าตัวนี้นะมันสิใหญ่กว่าอีกมันมันสิตัดแบบได้ได้สองอันเนาะ
อื ม เออเออเออโหโอ้ย
ตัวหน้าทางเรือนซุมเราหั้นมีอยู่ประมาณส่ำนี้ ส่ำนี้
ซ้ำนั่นน่ะคือหยัง
เอ้า ลำ
ลำมันโอ้เรือซ้ำนั่น
ลำมันน่ะน้อยกว่านี้อีก
โอ้เป็นสาวสามสิบลำพุ่นสิพอ เพื่อเพิ่นมาพาเฮ็ด เด้แต่กัน ระวังงันไม้หักทับแข้งเด้อ
ไม่สบาย
อืมไม้แหละไม้ลักหัว
ไม่หักไม่หัก
<laughs> ไม่หักไม้ลักหัว
อาจจะเว้าไทยเลยนะ
แม่บุญเว้าบ่เป็นเว้าไทย
ไม่หักจ้ะวะ
ไม่หัก <laughs> แม่บุญเว้าไทยบ่เป็นเลยเป็นคนลาวที่เว้าไทยบ่เป็นเว้าแล้วลิ้นมันแข็ง
ไปอยู่ไทยจำนวนมากดิ
เออเดี๋ยวแม่ไปอยู่ไทยจำนวนมาก
เอาแม่น
หืม
ยังหนูดาวเป็นลูกหนูดาวอันนี้
หนูดาวเป็นลูกสาวกกว่ะ อันนี้คือการแล้ว
เออเอ้เว้น
ฮะ
มื้ออื่นมื้อฮือนี่เราก็สิเราสิไปไทยแล้วนะ
เออ อืม
อ่าน
อืมอันนี้เจ้าว่า สองสามมื้อช่างทำแล้ว <laughs> น่ะ
ฮะ สอง
อ้าวไทยเพิ่นเอิ้นสองสามวันเนาะลาวก็เอิ้นสองสามมื้อ
เอายังเกาะเราถึงเอ๊ะ <laughs> ช่องซ้ำเพราะคนเราอะ
เด้อ เออสองสามมื้อ
ย้อนย้อน ย้อนเศรษฐกิจมันแพงนี่ละอะไรนะ
เออ
แล้วเราซีมาสอนสวัสดีค่ะเออ
เออ
วัดครับเออสวัสดีครับเออ มื้ออื่นมื้อฮือนี่เราสิไปไทยแล้วนะ
เออ
วันนี้กินข้าวกับอาหยัง
ลาว ที่ว่าบ่าวอันนั้นเด้คลิปลาวเด้
ฉันกินข้าวกับปลาแดก
เออไปอยู่ไทยจำนวนมาก
กินข้าวกับต้ม อ่า
<laughs> ไอ้บุญว่าเป็นแล้วย่านพิษย่านพิษพลาด ย่านตกล่อง
ย่านย่าน
ย่านเว้าไทยตกล่องเด้
ย่านออกจากประเทศลาวแล้ว
<laughs> เอ๊มาพี่มาพี่อีหละพี่โอ้ย มีแต่หากไม้หากยาปู เออเถอะ
ไวนะเราคิดกันได้
อืม โอ้อย่าย่องเราได้อยู่ในเราสิ นั่น
เอามาขุดเบิ่งดูนี่
ไปขุดเบิ่งดูแล้วพุ่นน่ะแปลงให้รู้พุ่นมา โอ้โอ้ มันมีแต่หักหักไม้โยงเนาะ มันก็เลยเนี่ยซ่า นี่
นางไม้
เนี่ยพอหักมาอีกนั่นนี่ก็
<laughs> มีแต่หักไม้ของเนี้ยป่าดอนคือว่าล่ะเนาะ ป่าดอน ผู้ขี้เหงื่อใบตองเฮาแหละจังจูดเด้อลูกเด้อ
โดยขาลมมันมัน
โอ้ แมลงจังจูด ว่า จะได้ไปสิอูดสร้างสร้างสิเฮ็ดเวียกบ่ได้ โอ้โต จักโมงจักยามเลยเด้จะได้สร้าง
สองโมง
ฮะอ้าว ตัวใดเด้บาดนี้ไอ้สร้าง ว่าสร้าง
สิบเอ็ดโมงแล้ว
พอสร้างว่าสิฟังตัวใดล่ะผู้หนึ่งสิบเอ็ดผู้หนึ่งสิบสองว่าซั่น อ้าว เฮ็ดไปสร้างบาด
สิบสองโมง
สิบสองโมง พอสร้างว่า ฟังเบิ่งท้องล่ะว่ะ
น่ะสิบเอ็ดสอง
เอ อ
เออสิบเอ็ด สิบเอ็ดโมง
สิบสองเราเข้าไปแล้วเนี่ยสิบเอ็ดโมงปลาย
อืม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  ได้ยังมาให้พ่อสร้างกินมันนี่ล่ะ
ปิ้งตับ
ปิ้งตับโอ
ต
กับแจ่ว
้
ำรวม
ตับตับปิ้งตับหยังตับไก่หรือตับหยัง
ตับไก่
อ๋อ
ตับไก่
อืม
ตับไก่ถ้าตับหมูมันสิแปะๆเอ้า
ตับไก่ อืมตับไก่มันสีตึงๆบ่ยับได้อีหล่ะพ่อสร้างนั่นน่ะ อ่าโอ้โหทุกรีถ่วมลักหัวเลยอันถ่วมหัวเลยถ่วมหัวเลย <laughs> เออ
ลักหัว อ๋อถ้านี่เฮาอยากสูงส่ำนี้พอ
เด้อสิสูงอยู่ดอกตอนนี้หายยี่สิบสี่ปีนึงผู้น้อง
แนวยืดเนาะ
ผู้ไม้ผู้ดีคุ้งเลยผู้ เจ้าก็ตอนนี้
วันนี้
ยังอีกนิ้วนึงอย่างที่ซ้ำเอื้อยกินข้าวหลายๆ
อย่าไปสู้นะเพิ่นสิบ่เสี่ยงนะ
อืม อ่าดีเด้อ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ป้าท้
ไปขุดของเพิ่นได้ลูกมันสิพิษ
โดย
ไปขุดของพ่อสร้างได้พ่อสร้าง
ไปบุญ
หืม
ถ้า
อืมอืมอืม นี่
โอ้ถ้าเฮาอันถ้าเฮาย่างบ่ได้แข้งหนึ่งเฮาต้องจับแบบนี้นะ
เด้อเดี๋ยวเป็นคนแข็งนี่เด้อมาพี่แม่บุญสิบอก อันนี้นี่ อันนี้นะมันเป็นดินเฮาบอนโกนๆเขาเพิ่นฟังลักหัวแล้วเฮาจังคอยสะลงมาใส่เด้อลูกเด้อ แม่บุญถามเจ้าของที่เพิ่นแล้วเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเกตเขาไกลโพดเพิ่นว่า บ่ได้แล้วเฮาจังสะลงมาใส่นี้หั่นนะ อ่า แล้วจังสะสะลงมาใส่ แล้วจังสิงัดไม้อันนี้ อ่าพี่
สิว่าแม่บุญ
ฮะ
ส่งเสือนี่จักมื้อแล้วจ้ะวะ
โอ้
บ่ซักอยู่เว้าหยังก็ได้
แม่นวะ เออแล้วก็ซักอยู่แล้วซักแห้ง
บ่ มื้ออื่นเด้อเว้าไปนี่ฮะมื้ออื่นเฮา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 ซักเฮาอยู่ซักเครื่องแล้วเหอะ
เออบะแรงซักแล้วก็ตากแม่บุญก็บ่ได้ซักสามมื้อแล้วสิ
ฮะสามมื้อเลย
สามมื้อแล้ว มันสิแม่บุญย่านมันบาง แม่บุญย่านเสือบางเด้จ้ะ เออ ว้าที่เธอ
ไปทางโน้นเดี๋ยว
โอ้ก็ตายตาเอา ป้าป้าผู้ผู้เข้าไปในผู้
เอออันนี้ดีย่องอันนี้ดีเขาล่างถ้วยเลย
เอาเอามาแต่ไสอันนี้
เพิ่น
โยมมะพร้าว
เพิ่นมาผ่าหมักผ่ากินไง
ไผมาผ่าผ่า อืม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 
สบายดีสาวนวล
อืมโอ้สาวนวลมาบ่
สบายดี
อ๋อ โอ้ตาเทิงก็ดีสาวนวลอยู่ไกลก็เห็น บ่ธรรมดาเนาะสบายดีทั้งสาวนวล อ่าอ่า
สบายดี
อ่า พี่พี่อีละ อืม
เฮาย้านเราบ่เห็นเฮาก็เลย
อ่ะ อืมเอิ้นใส่ก่อนนะดีแล้วอีละ อ่ะอ่ะมานั่งพี่มานั่งพี่ อ่า นั่งลงนั่งลงลูก โอ้มันนี่สองมือได้ว่าลมอยู่ห่างฮอดเนาะ ระวังอันก้อนดินทับแข้งทับขาได้
ห่านห่านห่าน
นั่งใกล้กันแล้วมันจังแพงกันพี่น้องกัน
เออ
นั่งงามๆไปล่ะ
ประเทศลาวนี่ร้อนแดดมากเลย
อ่าประเทศเฮา
เออ
ประเทศเฮานี่แหละ
อืม
ประเทศลาวเฮานี่แหละ
บ่เว้าไทยเด้
อ่า อ่า ประเทศเฮานี่ล่ะ
ประเทศเฮา
อืมอืมอืม อ่าก็
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ลมอยู่ห้องฮ้อนเนาะอ่าๆอ่ะจังใดก็ ให้สร้างเพิ่นโอ้โอ้ เพิ่นจะกินน้ำมากินน้ำเย็นอยู่พี่เด้อพ่อสร้างเด้อพี่ซื้อมันผอกมันเผา
โอ้น้ำหนู
ซื้อขนม อือฮะ
น้ำหนูในจอก
แม่บุญ
โดยเจ้าก็นั่น
เฮาล่ะเที่ยวเที่ยวเหี่ยวตลอดเนาะเหี่ยวแล้ว
เอ้าเฮากินน้ำหวานเด้เจ้าไปกินน้ำเย็นก็แบบนั้นแล้ว อืม จังใดก็โอ้ตัวแม่บุญก็ดีใจแล้วผู้เพิ่นเฮ็ด ซ้ำแล้วได้นี่ แล้วก็นี่นี่เบิดเงินหลายเติบเด้บ่แม่นน้อยเด้นี่ เดี๋ยวสิจดสิมาไล่ให้ฟังว่าตั้งเสาเทคานมันเบิดเท่าใด
ภาษาคนไทยเขาเอิ้นว่าเฮาเหี่ยวเหี่ยวแปลว่าหยัง
อืม อืม
เออ
อืมอืมอืมโอ้ อ่ะอ่ะ
แบบไปเหี่ยวกันนะ ฮะ
อืมอ่ะ
เหี่ยวอะไร
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ยอย่าดึงขี้ดินขี้ดิน
เฮ้ยวุ่นภาษาไทยนี่หั่นเหี่ยวนี่แปลว่าหยังเอ้ยเหี่ยวนี่หั่นภาษาไทยเขาฮ้องว่าแนวใด
ฮะ จักแลแม่บุญก็บ่จักซับแม่บุญก็เป็นคนลาวแม่บุญบ่ได้เรียนมา
ถามว่าบัดบัดเขาว่าเจ้าเข้าห้องน้ำ ว่าบัดเฮาไปเว้าไทยหั้นนะ
อืม
โอ้
แม่บุญอยู่
อันขออนุญาตเด้อไปเหี่ยวก่อน
เออแม่บุญไปไทยแม่บุญก็บ่ได้เว้าแหละแม่บุญก็เว้าภาษาบ้านเฮานี่แหละแม่บุญก็ได้
ไปเหี่ยวก่อนน่ะฮะ
อืมๆ เสียงโทรศัพท์ไผเด้เนาะ
อะไรเหี่ยว
อ่ะ
เจ้าเลย
อืมๆอ่ะจังใดซั่นคลิปนี้แม่บุญก็สินั่นซะก่อนเนาะให้ทางสร้างเพิ่นกินน้ำกินในเพิ่นล่ะเพิ่นขุดขุมพู้ว่าตอนเพิ่นเอาลักขึ้นแล้วเฮาก็จังสิไปเลาะเบิ่งเพิ่นอีกเทื่อนึง
โดย
อ่ะจังใดก็ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่เด้อลูกเด้อที่เพิ่น
โดย โดย
เฮ็ดลักหัวลักเคเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้เฮานี่แหละ
โดย
ขอขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะ
โอ้ควบควบใช่อันนี้ อ่ะจับไม้ใส่ลูกมันจังดังเออ อ่า เอาลงนี่ เฮ็ดดีๆลมเข้ามันแฮงอุๆอยู่อ่าบังลมแน่
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกท่านที่เมตตาสงสารเอื้อยเมกับน้องมาย ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ปรารถนาปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา เพิ่นให้มาเท่าใดก็ขอให้กลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
โอ้ย
สาธุขอขอบคุณขอบคุณเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี หมดสุผู้สุคนที่เมตตาสงสารน้องเมย์และน้องไม้ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้หายพยาธิโรคาเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน เพิ่นให้มาเท่าใดก็ขอให้กลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
โด
ก็ขอขอบบุญขอบคุณทั้งแม่บุญที่มาเป็นสะพานบุญให้น้องเมย์และน้องไม้ขอให้แม่บุญอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้หายพยาธิโรคา
ย
แม่บุญให้มาเท่าใดก็ขอให้กลับไปหาแม่บุญร้อยเท่าพันเท่าเด้อสา
โดยเออจั่งซั้นแหละเนาะให้เว้าม่วนๆอ่าอ่ะจั่งใดก็คลิปนี้ก็อำลาพาจากไปก่อนพ้อกันในคลิปหน้าสบายดีเด้อ
ธุ สบายด
โดี ย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณไปเบิดสุขุสุคนอำลาพาจากไปแล้วขอกล่าวคำว่าสำบายดี